ยี่สิบแปดนะเห็นไหมได้อีกละยี่สิบแปดละ มัวกะอ๋อแท็กซี่
ตั้งไป
ใส่หูฟังเลย ใส่หูฟังเลยครับพี่อันดับแรกฟังวิทยุก่อน พี่อยู่วิทยุ
ความสูงพอแล้วความสูงสูงไปพอแล้ว เบาเครื่องหน่อยได้เปล่า เบาเครื่องหน่อย ลดกำลังเครื่องหน่อย
อ่าเบาได้ครับเบาได้อยู่ เบาได้อยู่เบาได้อยู่
อ่าอ่า ขอเครื่องสบายๆตรงมาทางผม ขอเครื่องสบายๆประมาณความสูงประมาณนี้ โอเคเครื่องนิ่มแล้วนะเครื่องนิ่มแล้ว บินมาทางผมบินมาทางผม อย่าไปทางขวา บินมาทางผม ตรงมาทางผมตรงมาทางผม เดี๋ยวถามเขาก่อน เครียดไหมถ้าจะลงแขว่งขาให้ผมดูก่อนถ้าอยากจะลงแขว่งขาให้ผมดู แขว่งไหมแขว่งไหม อ่าขอเช็คเช็คเสียงหน่อยถ้าได้ยินผมแขว่งขาให้ผมดูหน่อยได้ยินผมแขว่งขาให้ดู ได้ยินผมไหม ถ้าได้ยินผมแกว่งขาให้หน่อย โอเคจะบินต่อไหม ถ้าบินต่อแกว่งขา เร่งเครื่องไปเร่งเครื่องไปเร่งเครื่องไปถ้าจะบินต่อเร่งเครื่องไป เตี้ยแล้วเตี้ยแล้วถ้าจะบินต่อเร่งเครื่องไปก่อน เอาไงเอาไง ตัดสินใจ จะลงใช่ไหม อ่ะอ่ะอ่ะตรงตรงตรงนิดนึงตรงนิดนึงอย่าให้แกว่งตรงนิดนึงดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง ดับเครื่อง ชูฟรีชูฟรี เตรียมลงจะเพิ่งเบรกจะเพิ่งเบรกเบรก โอเคดีมาก
ลุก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  กดกดกดไม่เป็นไร
โอเคปลอดภัย
สบายนะเดี๋ยวผมจะยกนะ ไม่ต้องกดไม่ต้องกดเดี๋ยวยกก่อน ตรงนี้เลยลงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปมันแตกอ่ะลุกก็ได้ลุกก็ได้อ่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่ง
ใบแตกปะ
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
โอ้ยลมแรงมากเลย
โหไว้บินวะ
อัดไม่ไปเลยอะ
อ่ะเอา ถอดถอดถอด
นี่แหละล้มร่อนมันไม่ใช่นั่นหรอก
เอาผมกดให้
ใบมีแผลไปโดนหินพอดีเลย
ใบมันไม่แพ้เลย
ล้มใส่หินเมื่อกี้ดิ
ใช่ใช่ โอเคดีใจด้วย first flight สำเร็จปลอดภัย
โอ้ถ้าลม ลมมันแรงอะดันไม่ไปเลย
เอาปลดก่อนปลดก่อนเดี๋ยวมันลากนี่ไง ยอดแล้วพี่มันดันไม่ไปเนี่ย
เออ เหมือนบินอยู่กับที่เลย
เป็นไหมดีไหมมันไม่อยู่กับที่หรอกมันไปแต่เราไม่รู้มีความรู้สึก แต่มันเดินทางอยู่เก็บ control เก็บสาย ไอ สาย วิทยุให้เรียบร้อย อารมณ์ได้ไหม
อารมณ์ได้แต่ว่า มันเหมือนไม่ไปอ่ะ
ครั้ง
มันต้องสู้ลม
มันไปมันไป
มันต้องเลี้ยงตลอดไง
มันไปแต่ มันยังไม่นิ่งโอเคยังได้อยู่
เอาเดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวเก็บเองเอากินน้ำก่อน กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ครับ
ไปก่อนกินน้ำ ถือ
อันนี้เอาน้ำเอาน้ำนี่รดดีกว่าครับพี่อันอันนี้น้ำนี่รดก็ได้หรือว่าเอาน้ำนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวประเพณี มาถอดถุงมือ โอเคโอ้โหดีใจด้วยนักบินใหม่นักบินใหม่มาสิงนักบินรุ่นพี่
ครับ
ขออนุญาตครับพี่ ขออนุญาตครับพี่ธานีบินปลอดภัยทุกไฟบินครับ
เดี๋ยวไฟหน้าค่อยว่ากันใหม่
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
ไฟนี้ถือว่าผ่านโอเค ไปเก็บเครื่องสำเร็จ
เกือบจะไม่ขึ้น
<laughs> ได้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 อยู่โอเค
ได้อยู่ได้อยู่
ผมไม่ได้เร่งมันหมดไงแบบ ตัว
นะเนาะ
ก็ให้แท็กซี่ผมก็เลยไม่ได้บีบ
ไอ้นี่เดี๋ยวโอ้โหลงมาหินก้อนนี้เดี๋ยว
ไอ้ที่แท็กซี่อ่ะอยากให้ล่มตรงอยากให้มีสมาธิก่อนก่อนจะขึ้นบินจริง
ใช่
โอเคเรียบร้อยครับทริปนี้ first flight ไปอีกคนหนึ่ง สิงสามเปล่า สามไหมสามไฟไหมเนี่ย อากาศดีบินต่อเปล่า โอเค อ่ะมานี่ ไปตั้งแกนลมเลยแล้วก็ตั้งเครื่อง สอดใต้ดิสอดใต้นี่สอดใต้นี่
ได้อยู่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมันคางเองไหม
เดี๋ยวเราผมลุกเองครับ
มาเดี๋ยววิ่งตาม ลมงี้สบายสบายเลย เสือสิงลงแล้ว สวย เออ ให้มันมีแรงมางี้เลย เร็วๆ จิกไปเลย
งาม